สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะมื้อนี้ตื่นมากะ สิอัดตากล้านะคะมื้อนี้ก็แล้วแล้วนะคะ พี่น้องนะคะ นี่พา หลังจากที่พาผู้เฒ่าไปเที่ยวพาน้องอนันต์ไปเที่ยวแล้วนะคะพี่น้องนะคะ ว่าสิพาไปไกลอยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่า เราห่วงไก่ห่วงหมาเรานะคะ เราก็เลยบ่อยากไปไกลตอนแรกว่าสิพาไปเที่ยว วัดผาซ่อนแก้วนะคะพี่น้องเราบ่ไปนะคะ เราว่าคันไปนอนคืนบ่ไปดอกพะนะ ยายเราว่าเราห่วง หมาห่วงไก่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาต แต่งตัวก่อนนะพี่น้อง เอาหมวกไว้ใส่บุ ความบุบลงซะละ อุปกรณ์ อากาศก็เป็นครึมๆนะคะพี่น้องนะคะ โอ้ยอยากก็อยากเข้าไปนำ ก็ จักสิเฮ็ดคลิปอิหยังเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่ามันบ่ได้อยู่ สำนักงานนะคะ ก็คิดฮอดค่ะ ก็อยาก เว้าอยากคุยก็ บางคนก็ได้ไปเที่ยวหั้นเที่ยวนี่นะคะพี่น้องโอ๊ยบ่ได้ไปดอกค่ะพี่น้องเอ้ย ตอนแรกว่าสิไปเที่ยวภูเก็ต บ่ไปค่ะ บ่มีงบ แต่ว่าแม่เลาก็อยากให้ไปอยู่แม่ฮักผู้เพิ่น อันนี้นะคะ คายากพี่น้องเดี๋ยวก็ได้ไปมินินะคะพี่น้องแล้วก็ หลายคนถามมาว่า อย่าเพิ่งถามนะคะ ให้ผู้ใดสงสัยเข้ามาเบิ่งคลิปนี้นะคะ ว่าแก้มสิไปงานวันเกิดลูกบ่ นะคะตอบ แก้มสิตอบทีเดียวเลยนะคะพี่น้องไปนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะเดินทางพรุ่งนี้เช้านะคะ ไปก็สิฮอดประมาณบ่ายๆนะคะพี่น้อง โอ้ยเกาแขนขาดอีกแล้ว เราจะไปพรุ่งนี้เช้า เราจะ ไปหาพี่น้องอยู่อุดรนำนะคะ <laughs> พี่น้องมาแต่เยอรมัน เราบ่มีหมู่ไปนะคะพี่สาวค่ะ เรามางานนี้โดยเฉพาะนะคะพี่น้องนะคะ ชิบ เปิดวงก็เป็นหมอลำปิดวงก็เป็นชาวนาคือเก่าค่ะพี่น้องนะคะ สิเหลือแต่ตาแล้ว โอ้ย พาไปเบิ่งค่ะพี่น้องสิไปอัดตะกร้าโอ้ย เอาไว้นี่ละเกือบ เบิ่งบรรยากาศคือจัง ฝนสิตก กระแดดแน่อันครึ้มแน่นะพี่น้อง อุ้ย ใส่สีแดงแสบตามากเลย <laughs> ถือว่าแพงกระแดงไว้ก่อน อันนี้หญ้าปลูกไว้ให้งัวนะคะพี่น้องอุ้ยงัวอยู่ในคอก ใกล้จะออกลูกแล้วออกลูก ปลายเดือนนี้ล่ะ กลับมาแต่ หายหลาพอดี นะ อันนี้ก็เลี้ยงปลาค่ะพี่น้อง เอาบัวมาลง โอ้ยมันแดด หมวกเขียวไปใส่บ่า อันนี้ก็ว่าสิจับปูค่ะพี่น้องโอ้ย มันแล้วอันพอแต่อันนี้แล้วมันก็บ่ขึ้นมามันอยู่ในหูค่ะ นี่ก็สิลกออกนะคะพี่น้องก็สิ ปั่นตะกร้าอัดตะกร้าค่ะ แล้วก็จะอัดตะกร้าค่ะเนี่ย เหลือนิดนึงกาหมู่ที่เห็นหลายๆน่ะก็ขายออกนะคะพี่น้อง ขายออกไปแล้วนะคะ ขายมันละ5 บาท5 บาทนี่มาลกเอาค่ะพี่น้องแต่ว่าคันลกให้นี่ก็ประมาณ7 ถึง 10 บาทนะคะ เป็นตาเอาวิ่งมาสวนดีแท้ พี่น้องมึงน้ำบ่เอาเจาะ ถ้าเขาคันสมมุติว่าน้ำมันแห้งนะพี่น้องจับกบน้อยนะคะ จับกบน้อยตามทุ่งนา กบน้อยกำลังพ่อ ตัวพ่อ2 นิ้วแล้วนะคะ ฝั่งนั้นก็ มื้อนั้นเพิ่นว่านก็เกิดแล้วนะคะ นี่แดดบดแล้ว มื้อวาน หัวค่ำฝนเทลงมา นี่ อาทิตย์หนึ่งนะคะพี่น้องติดแล้วนะคะ ก็ ดำห่างๆ น้ำท่อไหลบ่ เดี๋ยว ไหลไหลค่อยๆ อันนี้คือท่อพ่อเลาเฮ็ดนะคะ ฮะ ว่าให้มันไหลแล้วบ่ เพิ่นเฮ็ดดีดีเด้พี่น้องยามเวลานั้นคันอยากให้มันแรงนี่คันยามอยากให้มันเซาว้ายคือเงิบบ่ได้ <laughs> มันดึงขึ้นบ่ได้ โอ๊ยแล้วแต่สิเฮ็ดให้เบิ่ง ที่จริงมันหมุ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 นขึ้น เดี๋ยวๆ เออนี่เด้ฮึบ โอ๊ยหนีบมือคน <laughs> ตัวส่ำนี้ล่ะไปดองตำบักหุ่ง แซ่บค่ะ ท่อประดิษฐ์สิง ไปตัวนี้ก็ตายแล้ว โอ๊ย อุ๊ยตายๆๆเหี่ยๆ โอ๊ยอย่าลายตาเด้อพี่น้อง นี่ กำลังได้แล้วกำลังแตกกออุ้ยพุ่นเด้ จักหน่อยก็ ใส่ปุ๋ยมื้อนั้นเพิ่นหว่านฝั่งนี้นะพี่น้องอันนี้ นาของเขาเจ้าอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เพิ่นสิเอากล้าเพิ่นซื้อกล้าอยู่นี่ล่ะค่ะพี่น้องเอาไปพู้นไปดำพู้น อันข้างเทิงก็สิเป็นข้าวนาปังนะคะ เอาพันธุ์ข้าวนาปัง นี่นะคะลกออกเบิดแล้วก็สิ อัดตะกร้า เหม็นขี้ตมใครอยู่บ่เหม็นขี้ไก่เดือนคือสมัยแต่กี้ขี้ไก่เดือนบ่มีแล้วเด้พี่น้องมีแต่ เหม็นอีกะปู แม่เลาก็สิลกอัดตะกร้าหม้องนี้นะคะประมาณ40-50 มัด เดี๋ยวกลับคืนมาโป่งใส่ตาไปละ แบตเบิดแล้ว เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดตใหม่นะคะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะพ้อกันบ้านอีหล่าค่ะสวัสดีค่ะ